ดร.สมเกียรติลานพลแสนนี่ มอบให้เล็กกันโดละ ได้กล้องดิจิตอล 2 คู่มวย นำมาจัดให้บรรดาแฟนมวยชมประเภทสะใจสำหรับมวยคู่นี้ ดูจะว่า 180,000 จะตกอยู่ที่ฝ่ายไหนครับ รักยังไงชอบยังไงพิจารณาให้ดีบรรดาแฟนมวย เชื่อตัวเองอย่าไปเชื่อคนอื่น ชอบแดงว่าแดง ชอบน้ำเงินว่าน้ำเงินคู่นี้ชนกัน5 ยกมีคำตอบ วันนี้ท่านนายกอธิกามา ฝั่งอำเภอพล ได้คาถาดี มาถอดมงคลให้กับท่านผู้ใหญ่ประสิทธิ์ ส่วนมุมน้ำเงินนี่คอมวยพันแท้ฝั่งเมือง ขอนแก่นครับ นี่คือผู้ขับบอดอยู่ในวงการมวยคนหนึ่งมาถอดมงคลให้กับชนะศึก แก่นนรสิงห์มวยไทย หรือว่าเซียนพาดเมืองขอนแก่นนั่นเองจำได้ง่ายครับนี่ทรงผมนี่จำได้เลย หมดยกที่หนึ่งครับโอ้โห คุณหมอ มงคลเดชสอนนพรักษ์เยี่ยม โดยเฉพาะทางด้านของเด็กวันชัย ศูนย์กีฬาหนองหญ้าปล้องนี่ส่งใบประวัติด่วนตรงนี้เลย ส่งใบประวัติด่วนตรงนี้เลย แล้วก็ทางด้านเมืองไทยสิทธิ์ทอง พี่เลี้ยงออกครับ เดินทางมาถึงยกที่สองแล้ว มองตารู้ใจ ประเภทถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอยู่สำหรับมวยคู่แรกยกแรกเท่านั้นเองมาดูยกที่สองครับของหนักของแรงจะออกจากไหนยกที่สองครับ ดูอาวุธนี่มันเนียนตาแล้วช้าแต่ชัวร์ หมดยกที่สองครับโอ้โห สามคันนี้ไปขยับรถด้วยนะครับด่วนตรงนี้เลยพต916ขอนแก่นบร365อุดรธานี แล้วก็คอน8184กาฬสินธุ์ครับ ฝ่ายปัทภานและสนมวยคู่ต่อไปเพชรนาดีกับเพชร กันนวล หลังจากนั้นเจ้าพายุกับเพชรมงคล และก็จะเป็นคู่ชิงแชมป์ครับเด่นวันชัยกับมงคลเดชเตรียมอยู่ในสภาพพร้อมยกไปเลย เหรียญรอบครับครึ่งทางแล้วยกที่สามแล้ว มาตามต่อยกที่สามครับ โดยเฉพาะคนแก่ๆใครสนใจนี่บอกได้เลยอยากจะปะทะ <laughs> ร่างกายอยากปะทะได้บอกได้เลยยกที่สามครับ หมด ยกที่3ครับ โอ้โห มีได้ก็ครับ เดินทางมาถึงยกที่4นะครับ มวยคู่พิเศษคู่นี้ ประเภทหมดแล้วหมดเลยตัวช่วยไม่ต้องถามถึงแน่นอน ยกที่4ครับ หมดยกที่สี่ครับโอ้โห ปรบมือดังให้กับมวยย้อนยุคคู่นี้ด้วยนะครับ สุดยอดเลยจริงๆครับมวยคู่นี้ นี่อาวุธไม่มีประหยัด แม่ บรรยากาศอรรถรสในการชมวันนี้นี่เยี่ยมยุทธสุดยอดกันจริงๆสมศักดิ์ศรีสมราคา มวยรอบศึกวันทรงเกียรติรอบชิงชนะเลิศจริงๆบรรดาแฟนมวย ปรบมือดังให้กับท่านนายกทรงเกียรติลานบนแสนด้วยนะครับบรรดาแฟนมวยครับ
ขอบคุณนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ครับท่าน ชุมพลหลักคำครับเลขานุการนายกอบจ.จังหวัดกาฬสินธุ์ครับวันนี้ท่านได้รับมอบหมายนะครับจากท่านนายกเฉลิมขวัญรอดตระกูลครับ
พี่เลี้ยงรอด ว่าใครจะรับชูมือพร้อมเงินสด 180,000 บาทสำหรับมวยคู่นี้ ขยับได้เลย เรียบร้อยครับยกสุดท้ายยกที่5แล้ว มาดูอีก3 นาที ของดีวันนี้นี่อิ่มตาอิ่มใจกันจริงๆยกสุดท้าย ยกที่5เดินเข้าหาแล้วท่านผู้ใหญ่ประสิทธิ์ พี่เลี้ยงขยับให้หน่อยครับถ้าขยับเป็นได้ก็ดีครับพี่เลี้ยง ขอบคุณดวงสมพงษ์ปวงสว่างนะครับส่งเครื่องดื่มให้กับทีมงานผู้บรรยายกราบขอบคุณจริงๆครับ ดูแล้วมันสะใจนะสำหรับมวยคู่นี้ ยังมีเวลาอีกโอ้โห หมดยกสุดท้ายยกที่5 ท่านอาจารย์ศักดิ์ชัยตั้งยศวิไลครับรวบรวมคะแนนจากกรรมการข้างล่างทั้ง3ท่าน แล้วก็ชูมือไปที่ มุมน้ำเงินครับชนะศึก แก่นนรสิงห์มวยไทยครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป
จบไปฮะคู่นี้180,000 180,000นะครับหวานเจี๊ยบ <laughs> นี่ครับ นี่ครับทีมงานมาแสดงความดีใจด้วยนะครับนะสำหรับ นะ ทีมงานแก่นนรสิงห์นะครับ นะต้องบอกว่าเป็นยอดมวยครับที่กลับมาชกให้เด็กๆได้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง
โอกาสนี้นำพาเข้าสู่บรรยากาศของมวยคู่ต่อไปกันเลย นักมวยทางด้านมุมแดง เพชรนาดีทองพูนสปอร์ต